สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดจาก YLG Group ประจำค่ำของวันที่ 11 กันยายน 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,724.79 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่ระดับ 1,733.05 โดยระดับต่ำสุดของวันเป็นระดับเดียวกับราคาเปิดที่ระดับ 1,724.79 ณ ปัจจุบันเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ราคาทองคำอยู่บริเวณ 1,730.54 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 5.75 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกยังทรงตัวรักษาระดับไว้ ขณะที่นักลงทุนจับตาการประกาศคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมนี เกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพการเงินยุโรป หรือว่ากองทุน ESM ซึ่งอาจจะขจัดความเสี่ยงสำหรับยุโรป โดยศาลจะวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย คำตัดสินดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแผนการซื้อพันธบัตรของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขวิกฤตการณ์ในยูโรโซน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นระหว่างวัน โลหะเงินปัจจุบันอยู่ที่ 33.56 มีการขยับบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.26 โดยระหว่างวันมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง 33.69 สกุลเงินยูโรปัจจุบันอยู่ที่ 1.279 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.003 โดยระหว่างวันขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่ระดับ 1.281 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 80.196 มีการอ่อนค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.199 หรือว่า 0.25% โดยระหว่างวันมีการอ่อนค่ามากที่สุดที่ระดับ 80.122 ตลาดน้ำมันไนเม็กปัจจุบันอยู่ที่ 96.55 มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.01 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยระหว่างวันมีการแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 96.74 และมีการย่อตัวต่ำสุดเพียง 96.08 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล สกุลเงินบาทปัจจุบันอยู่ที่ 31.07 มีการอ่อนค่าจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยประมาณ 0.02 โดยระหว่างวันมีการแข็งค่ามากที่สุดณระดับ 31.05 และมีการอ่อนค่ามากที่สุดที่ระดับ 31.12 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ปัจจัยบวก ดัชนีความเชื่อมั่นยูโรโซนเดือนกันยายนเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ 6 เดือน กลุ่มวิจัยเซนติกเปิดเผยว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนในยูโรโซนเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนมีนาคม อันเป็นผลมาจากแผนของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB จะช่วยเหลือยูโรโซน ทั้งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุน ในยูโรโซนพุ่งสู่ระดับ -23.2 ในเดือนกันยายน จากระดับ -30.3 ในเดือนสิงหาคม และดีกว่าผลสำรวจของรอยเตอร์ที่คาดการณ์ว่าจะลดลงสู่ระดับ -30.7 ปัจจัยบวก อินเดีย คาดราคาทองคำทำนิวไฮในช่วงเทศกาลทิวาลัยในเดือนตุลาคม ประธานสมาคมทองรูปพรรณบอมเบย์กล่าวว่า ราคาทองคำในอินเดียมีแนวโน้มขยับขึ้น 12% ทำสถิติใหม่แตะ 35,000 รูปี หรือ 636 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ 10 กรัมในเดือนตุลาคม ช่วงเทศกาลทิวาลัยซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญ ประธานสมาคมทองรูปพรรณกล่าวว่าผู้บริโภคจะชะลอการซื้อจนกว่าจะถึงช่วงเทศกาลดังกล่าว เพื่อรอให้ราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมา ปัจจัยลบต่อราคาทองคำภายในประเทศ บาทต่อดอลลาร์ภาคบ่าย ทรงตัวไม่ผ่านแนวต้าน ชะลอดูพัฒนาการปัจจัยต่างประเทศ ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายยังทรงตัวจากช่วงเช้า ขณะที่แนวต้านใกล้บริเวณ 31 บาท ยังคงทำหน้าที่ได้ดี และจำกัดการแข็งค่าของค่าเงินบาทไว้ ขณะที่สกุลเงินเอเชียส่วนใหญ่แข็งค่าขึ้นภายในวันนี้ โดยสกุลเงินยูโรทรงตัวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือน เมื่อเทียบกับดอลลาร์ในวันนี้ ขณะที่เทรดเดอร์ให้ความระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้น หลังจากยูโรพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงปลายสัปดาห์ก่อน ประกอบกับนักลงทุนยังรอดูเหตุการณ์สำคัญในกลุ่มยูโรและกลุ่มสหรัฐในช่วงสัปดาห์ต่อไปนี้ ปัจจัยทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีอ่านคำวินิจฉัยกองทุนยุโรป พรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมนีแถลงในวันนี้ว่าศาลจะไม่เลื่อนการประกาศคำวินิจฉัยที่ว่าการจัดตั้งกองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพยุโรปหรือว่า ESM ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ในวันพรุ่งนี้ แม้สมาชิกสภานิติบัญญัติรายหนึ่งได้ยื่นคำคัดค้านใหม่เข้ามาก็ตาม ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีกุมอนาคตของยูโรโซนไว้ โดยศาลจะตัดสินในวันพรุ่งนี้ว่ากองทุน ESM จะสามารถดำเนินต่อไปได้หรือไม่ หลังจากได้เลื่อนคำตัดสินมาหลายเดือนแล้ว ปัจจัยที่ต้องติดตาม ค่ำนี้เวลาประมาณ 19:30 น.ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยยอดดุลการค้า โดยครั้งก่อนยอดดุลการค้าติดลบอยู่ที่ 42.9 โดยครั้งนี้ประมาณการว่ายอดดุลการค้าน่าจะติดลบอยู่ที่ระดับ 34.2 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้ โดยให้แนวรับแรกบริเวณ 1,722 แนวรับถัดไปบริเวณ 1,715 และแนวรับสุดท้ายบริเวณ 1,709 สำหรับแนวต้านประเมินไว้ที่บริเวณ 1,738 แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,745 และแนวต้านสุดท้ายบริเวณ 1,760 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน YLG ประเมินว่าหากราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับบริเวณดังกล่าวได้อย่างแข็งแกร่ง คาดการณ์ว่าราคาจะค่อยๆ ขยับขึ้นต่อไป โดยแนะนำให้นักลงทุนหากราคามีการย่อตัวลงมาใกล้แนวรับบริเวณ 1,722 หรือ 1,715 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ หากราคายังไม่หลุดแนวรับ นักลงทุนสามารถทำการสะสมบางส่วน เพื่อลงทุนระยะสั้น และราคาทองคำยังมีโอกาสค่อยๆ ขยับขึ้นทดสอบแนวต้าน ครับค่ำคืนนี้ทาง YLG Group ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ